อ่าโอเคครับ อยู่กับผม EmiyaSanZ นะครับ ก็อยู่ในเกมอ่าอะไรสักอย่างเนี่ย Lustful College เหรอหรืออะไรเนี่ย ขั้นแรกเข้ามากด Option เลือกภาษาไทย แล้วก็ระยะขนาดเอาเป็นเดจาวูซานนะครับ ตอนนี้จะได้ไม่บักโอเค แล้วก็กดเริ่ม เกมนี้คือผมจะ ไม่เล่นให้ดูทั้งหมดนะ คือแบบเปิดเรื่องมาก็ใช่เลย อืมนี่ เอช เอส เอส กี อืมหน้าพระเอกโอ้โรงเรียนคือแบบอย่างกับหญิงล้วน แต่ว่ามันมันไม่น่าใช่หญิงล้วนนะแต่ว่าก็นั่นแหละ เหมือนหญิงล้วนเลย ส่วนส่วนใหญ่อะเป็นแต่ผู้หญิง หรือหญิงล้วนไปเลยวะ แต่มันไม่ใช่หญิงล้วนหรอก ใช่ปะวะ อืมเกิดอะไรขึ้นที่นี่อืมโอ้โรงเรียนหญิงล้วน เรียบร้อยแล้ว นี่ไงเคยเป็น ตอบอะไรวะเนี่ย ใช่อยู่ห้องก็มีแต่หญิงล้วน โอ้ตัวละครแบบเยอะ <laughs> อ่ะเนี่ยมันก็จะเป็นเกมแนวๆนี้แหละ เล่นๆไป โอเค งั้น ตอนนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ เออ จริงๆก็ สอนโหลด ลิงก์ผมจะทำเป็นลิงก์นี้ก็คือ แปลเฉยๆก็นั่นแหละครับ คน มันไม่ค่อยได้ตังค์ ก็เลยต้องทำเป็นลิงก์ เผื่อเฉยๆเผื่อมันจะได้ รอตรงนี้ขึ้นสีแดง กดไป รอฮะ รอรอรอ ไม่ต้องไปกดอะไรเลย ปึ๊บ สีแดง รอสามวิขึ้นสีแดง รอ รออย่างเดียว ปุ๊บ คือไม่ต้องสนใจอะไรเยอะฮะ อันนี้ไม่ ไม่ใช่แล้วนั่นน่ะ เออ จนกว่าจะเป็นลิงก์ของ MediaFire นะฮะ เอ๊ะ เออ อันนี้ก็โอเค ปกติแล้ว โอเคครับ ในตอนนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ สวัสดีครับคุณผู้ชม